มิ้นโชว์เดี่ยวไปนะไมมิ้น 4S แล้วก็ผักบุ้งก็ทำเพลงแหล่คู่กัน
ค่ะ
นะครับเป็นบทเพลงแหล่แล้วก็จะมีกำลังจะอัดใหม่ก็คือนำเพลงดาวลูกไก่มาร้องในสไตล์ของน้องไมมิ้นแล้วก็น้องผักบุ้งนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะไมมิ้นเนาะ ล่ำลาญาติพี่น้องก่อนลูก
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางของ 4S Thailand ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีกับผลงานคู่กับน้องผักบุ้งด้วยนะคะ เร็วๆนี้ได้รับชมพร้อมกันแน่นอนค่ะ ก็สำหรับวันนี้หนูนะคะ น้องไมมินก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ปรบมือให้น้องไมมิน 4S นะครับเป็นนักร้องที่กำลังมีกระแสแล้วก็มีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆตอนนี้นะฮะทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับในนามบริษัท 4S Thailand นะครับฟังเพลงจากผมต่อนะเพลงที่จะร้องต่อไปคือบทเพลง
แม่ค่ะ
แม่ ใน เวอร์ชั่นเดิมก็คือของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณแต่ว่าร้องสไตล์ ผักบุ้งแล้วก็ ทศพลนะครับ บทเพลงแม่คำนี้มีความหมาย แม่จ้าแม่แม่โอ้ แม่ แม่ แม่จ้า เอ้ย คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวงแม่ยังอยู่คงยับยั้ง ทุกทางปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมาง
เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้
รำได้นะจ๊ะ
ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ ตอบแค่บ้าง
เชิบเช
เมื่อิมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมา
บ
น่าแปลกใจ
แม่อดอยากปากแห้งจนซีเสียว กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานขาดไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลียงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือน
สายแรงสายใจ
น่ารักมากเลย
มันสายเลือด แม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ำเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ห่
อาร
มาเติบโตโถลูกมาลืมแม่
ี
บางคนแย่ตีดา หน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์
เมื่อใจว่าแม่ รักรักจากจิตนะ จะไม่คิดมามีลูกผูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเวียนเวียนหมุนไป
พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัย ขออุทิศร่างกายทายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวย
ลูกซาบซึ้งในพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มพอแก้วพอทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญที่คุณเคยขอชมเชยให้แม่ท่านกตัญญู
บทเพลงแม่ มีเพลงเก่าๆขอบคุณมากครับ